และก็สำหรับชั้นม.3 นั้นกระผมได้ใช้หนังสือ Access 3 นำมาสอนให้นะครับ แต่ละคลิปแต่ละหน้าเลยหน้าละ 1 คลิป ขึ้นบทใหม่เลยนะครับ เพราะเมื่อกี้จบไปแล้วว่าบทที่ 1 เราสามารถทำอะไรได้บ้างก็ขึ้นบทที่ 2 นะครับ Unit นะครับ แปลว่าหน่วย คุณครูก็เลยแปลให้ว่าหน่วยที่ 2 ไปเลยนะครับนะ Unit 2 หรือบทที่ 2 นั่นเอง ตัวใหญ่ ๆ เลยนะครับ things นะครับ แปลว่าสิ่งต่างๆ around แปลว่ารอบๆ us แปลว่าตัวของพวกเราทั้งหลาย ก็เลยแปลให้สั้นๆเข้าใจง่ายว่าสิ่งต่างๆ รอบตัวเรา ให้ look ให้ดูภาพข้างล่างนี้ ให้ฟังแล้วก็ให้พูดนะดูฟังและพูด Jane and her friends เจนและเพื่อนๆของหล่อน are at school are แปลว่าเป็นอยู่คือ เพราะฉะนั้น are ในประโยคนี้แปลว่าอยู่ at school at แปลว่าที่ school แปลว่าโรงเรียน อยู่ที่โรงเรียน เห็นไหมครับ คุณครูแปลให้ทุกคำศัพท์เลย They พวกเขาทั้งหลาย นั่นก็หมายความว่าทั้งเจนและเพื่อนๆ พวกเขาทั้งหลายนั้น are studying เป็น present continuous tense นี่เรื่อง tense บางทีคุณครูก็ต้องพูดให้นักเรียนฟังไว้นะครับนะกำลังเรียนนะครับ แปลว่ากำลังเรียน ประธานบวก verb to be บวก verb ing เป็น present continuous tense นะครับ เป็นหนึ่งใน tense ทั้ง 12 พวกเขากำลังเรียน about เกี่ยวกับ shape shape แปลว่ารูปทรงรูปร่างนะครับ เติม s ก็คือรูปทรงต่างๆ size นะครับ เราใส่เสื้อไซส์อะไร ใส่รองเท้าไซส์อะไร ไซส์แปลว่าขนาดนะครับ เรียนเรื่องรูปร่างรูปทรงนะครับ รูปร่างในนี้ไม่ใช่รูปร่างของคนนะ คือรูปร่างรูปทรงต่างๆ ตามในเนื้อเรื่องนี้นะครับ แต่ว่าใช้กับรูปร่างของคนก็ได้นะครับ แต่ในที่นี่คือรูปร่างของวัตถุนะ and colors และก็สีต่างๆ of things ของสิ่งต่างๆ ของสิ่งของต่างๆ around รอบๆ them ตัวพวกเขา them ในที่นี้ก็คือตัวเจนและเพื่อนๆนั่นเอง เรามาฟังคลิปเสียงกันอีกนะครับ ก่อนที่จะแปลกัน
Unit 2 Things Around Us. CD Script 9 for Students' Book. Activity 1. Look, listen, and say. Jane and her friends are at school. They are studying about shapes, sizes, and colors of things around them.
Shapes. Circle, oval, star, rectangle, square, triangle.
โอเคครับ จบไปแล้วนะครับนะ เพราะฉะนั้นก็มาแปลตรงนี้ให้เลย เมื่อกี้แปลไปแล้วนะครับ SHAPE แล้วก็เติม S เข้าไปด้วยนั่นก็คือ shapes ลงท้ายด้วย S shape แปลว่ารูปทรงรูปร่างเติม S เข้าไปก็คือรูปทรงรูปร่างหลายๆรูปทรง ก็คือรูปทรงต่างๆนั่นเอง มีคำว่า circle นะครับ มีรูป circle แปลว่าวงกลมนะครับ oval นะครับ oval แปลว่าวงรี หรือแปลว่ารูปไข่นั่นเองนะครับนะ วงรี หรือรูปไข่ เพราะไข่นี่จะไม่กลมทีเดียวเลยนะครับ ไม่กลมเดะอย่างนี้ ต้องเป็นรูปวงรี triangle นะครับ T R I tri นะครับ แปลว่า 3 ลูกนะ ก็คือเหมือนกับภาษาไทยเรานั่นเองไตรนะครับ มันเป็นเหตุบังเอิญที่แปลเหมือนที่คำศัพท์ภาษานี่มาคล้ายกันเลยนะครับ ระหว่างภาษาอังกฤษกับภาษาไทย ไตรนะครับนะไตรภาษาไทยก็แปลว่า3นะครับ พระรัตนตรัย หรือจะเขียนไตรแบบไหนก็ได้นะครับ ไตรแบบนั้นหรือไตรแบบนี้ก็ได้ แปลว่า3นะครับ นี่ก็เหมือนกัน T R I อ่านว่า tri นะครับ triangle ก็แปลว่า3เหมือนกัน เพราะฉะนั้น triangle ก็แปลว่าสามเหลี่ยมนะครับ นี่คือรูปสามเหลี่ยมนะ เดี๋ยวนะครับ คุณครูทำภาพสีเหลืองไปบังนิดหนึ่งขยับมาตรงนี้จะได้เห็นว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ square นะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยม และก็เป็นสี่เหลี่ยมด้านเท่ากัน นั่นก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ square แปลว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัส ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ก็เรียกว่า rectangle นะครับ rectangle นักเรียนหัดจำนะ ในรูปของคณิตศาสตร์ แล้วก็หัดเขียนหัดจำให้ได้ด้วยว่าสะกดอย่างไรนะครับ square นะครับ rectangle star ตัว star นี่นักเรียนทราบแล้วนะครับดาวในส่วนมากนักเรียนจะเขียนกันถูก ก็มีแค่นี้เองนะครับ รูปทรงต่างๆนะ แล้วก็นักเรียนนั่งเรียนคุณครูสอนก็จบหน้าที่ 13 ไปฟัง
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.